ผมเคยถามตัวเองว่าถ้ามีเวลาว่างหนึ่งวันในอำเภอไพรบึง ผมจะไปไหนได้บ้าง วันนี้ผมจึงออกเดินทางเพื่อไขข้อสงสัยของตัวเอง เดินผ่านบ้านหลังเก่าๆที่ดูแล้วนึกถึงความหลังสมัยแม่ยังสาว ผมไปนั่งรอรถโดยสารที่บ้านสำโรงพลัน ไม่นานรถโดยสารก็มาถึง ที่แรกที่ผมจะไปคือบ้านปราสาทเยอ ที่นี่มีวัดที่มีประวัติศาสตร์มาช้านาน และเป็นวัดแรกของจังหวัดศรีสะเกษที่รัชกาลที่ 9 ทรงพระราชทานกฐินต้น ผมได้ไปกราบสักการะรูปเหมือนหลวงปู่มุม และผมยังได้ไปเยี่ยมชมรูปเหมือนหลวงปู่มุมที่สูงถึง 9 เมตร หลังจากนั้นผมได้เดินทางไปบ้านไพรบึง เพราะว่าช่วงนี้มีงานไหว้พระธาตุประจำอำเภอไพรบึง ที่มีประวัติศาสตร์มาช้านาน และเป็นพระธาตุที่สำคัญอีกหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษอีกด้วย แต่ไม่ค่อยมีใครจะรู้ หลังจากไหว้พระธาตุเสร็จ ผมก็ได้เดินชมงาน มันได้บรรยากาศที่ดี ทำให้ผมคิดถึงบรรยากาศในวัยเด็ก และปีหน้าผมจะมาอีกแน่ๆ พอเหนื่อยจากการเดินเที่ยว ผมก็แวะพักเหนื่อยที่ร้านกาแฟเล็กๆ ในตัวอำเภอไพรบึง แต่รสชาติกับบรรยากาศน่านั่งมาก ร้านนี้ชื่อว่าร้านคัพเค้ก พี่เจ้าของร้านหน้าตาดีและน่ารักมาก มีความเป็นกันเองมาก ใครผ่านมาก็ลองได้ครับ ร้านอยู่ตรงข้ามสาธารณสุขอำเภอไพรบึง ที่สุดท้ายของวันนี้ ผมเดินทางไปหาเพื่อนที่บ้านสวาย เรานัดเจอกันข้างหนองใหญ่ เพื่อดูสวนผักปลอดสารพิษบริเวณรอบๆหนองใหญ่ ผมได้มีโอกาสช่วยเพื่อนๆดูแลผักปลอดสารพิษของคนในชุมชนอีกด้วย การเดินทางของผมในวันนี้ ผมได้เรียนรู้และประสบการณ์มากมาย ผ่านการท่องเที่ยวที่ใช้เวลาเพียง1วันของผม สิ่งที่ผมได้นอกจากมิตรภาพ มันยังทำให้ผมรู้อีกว่ายังมีที่อีกมากมายให้เราค้นหา และมันจะทำให้รู้ว่า